นอนขึ้นสุก
อื
ชุกก็นักก็แท้ชุกบ่พลิกนี่นี่คงบ่คงบ่พลิกน้ำจากดีอะใช้
ม โดยโดยโดย
วิ่งได้มันติงบ่ได้มันแข็งกระเดยคือละไม้
แต่ชุก มันแข็งแข็งหมด
ตึงไปเบิดเนาะ
แข็ง
กับสบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้องกันเบิดสุขู่สู่คนอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่อ่าช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพี่น้องอ่าบ่าวเสียงน่ะ
คันว่า
อ่าผ่านมาทางบ้านอ่าพี่น้องพี่น้องลงมาทางสวรรค์เนาะ อ่าทาง บ้านสว่างใต้พี่น้องพี่น้อง อ่าก็เลยมีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่าวเสียงเห็นอาเคสหนึ่งเนี่ยที่อยู่บ้านสว่างใต้ก็คือมีอ่าครอบครัวหนึ่งอ่ะที่เรา อ่าเป็น สั้นเนาะพี่น้องเนาะก็โตเราน่ะสั้นจะเกิดจะเกิดจากสาเหตุอย่างไรพี่น้องอ่าบ่เสียงก็ยังบ่ทันได้ฮู้ก็คือเบิ่งในคลิปของเราเตียงทองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ผ่านมาได้สิเข้าไปอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเรานั่นเป็นอย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะอ่าเราอาจจะอยู่บ้านเฮือนซ่านอยู่ดอกพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง อ่าติดตามน้ำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเสียงสิเข้าไป อ่าหาพี่น้องนี่นะเพื่อนหลังนี่นะพี่น้องเพื่อน โอ้หัวเสือนซานเราเนาะพี่น้องเนาะทางประตูเขาทางไหนเด่น อืม ทางไหนเนาะบ้านนี่ เอาแม่สบายดี
สบายดี
อืมอันนี้บ่เฮือนเจ้านะ
เจ้า
โอ้ดูดูเฮาก็เห็นแต่ช่องหมู่เฮาบ่เตียงทองอะเนาะ บ่เตียงทองนำมาถ่ายเจ้าตอนนั้นเนาะ
เจ้าแม่น
โอ้ดูดูดู อืมหลังนี่แหละเฮือนเจ้าเนาะ
เจ้า
อืมเจ้าอยู่เจ้าอยู่กับลูกเจ้าบ่
กับผู้โชว์นั่นแหละ
อื
อยู่กับผู้โชว์หากระเช้าก่อน
มดูดูอ่ะไปขึ้นเทิงเฮือนผมพาไปเบิ่งเพิ่นเป็นเป็นหยังน่ะเนาะ
หากับ ยาป้อนเขาคน หากยาป้อนเขาไปเป็นเลย
อืม ดูดู อ่าเนาะ คอยขึ้นได้แม่เด้อ
บ่ได้นี่ยัง ตักที่อะไรบ่ได้นี่
เป็นแต่ฮักแท้บันไดกับบ่นั่นบ่
ยามันหักก็บ่นั่นก็ได้
อืมเห็นเนาะ บันได
นี่คือยาเงิน
อืม
ยาพระเจ้าเงิน
โดยโดยโดย อืม อื
เงินก็
ม อ่ะมาแม่ไปพูดนะ
ต้มข้าวเมื่อเช้าเป็นไผ่ใหม่หมด
อย่างหน้าแม่
เขาไผ่ใหม่
ต้มเข่า ต้มเข่าไผ่ไหม
มันบนไปโชว์มัน
โอ้
ไผ่ใหม่ที่เขาไผ่ใหม่
โดยโดยโดย อืม สบายดี
สบายดี
<laughs> เลยเลย โอ้พี่น้องเนาะ อืมเสียงก็เห็นแต่ในช่องของ อ่าบ่าวเตียงทองเนาะวันนี้ก็มีโอกาสก็ได้เข้ามา อ่าแวะถามไทยเพิ่นนะพี่น้องมื้อนี้ อืม โดยโดยโดย โทษเด้อแม่แม่ชื่อหยังนะ
ประเทศ
เท่
อืมเทพเนาะเจ้าจักปีแล้ว
เจ็ดสิบปลายเลย
เจ็ดสิบปลาย
อืมอันนี้ลูกเจ้าบ่
เจ้า
อ่าเอื้อยนี่อายุจักปีแล้วเอื้อยเจ้าชื่อหยังเจ้านะ
สี่สิบสองปี
สมศักดิ์
สมศักดิ์
อืมค่ะ
อืม โดยโดยโดยสมศักดิ์เนาะ
เจ้า
เจ้า
อืม อยู่นำกันจักคนไหม
สองคนสามทั้งลูกก็น้อย
อยู่นำกันสามคนเนาะ
ลูกก็น้อยก็ห่างกันได้สิบปี
ไปลินบยาหน้านั่นน่ะ
อ
เล่นมาไปืเล่น
ม โดยโดย
อยากเข้ามากินข้าว
บอกว่างามจะไปใส่ผู้จัก
อยากเข้ามากินข้าวไปเล่น
อืมผู้อันผู้โบราณเพิ่นนั่นบ่ มาเล่นบ่
บ่ได้ลาได้ผู้กกอลินผู้เดียวอันนั้นแล้วอันนี้ค่ะ
จ้า
อ๋อ
บ่มีลาดอกผู้เดียวอันนั้นแหละ
โดยโดยโดย อืม
ลากับแม่กกกับแม่น <laughs> มันบ่มี
โดยโดยโดย กินข้าวกินน้ำนะบ่
เจ้า
เอ้ย
จ้ากินนะ
กินแล้วเนาะ
จ้า
โอ้ น่ะ อืมโทษเด้ออัน มันเป็นแบบนี้บ่นี่หรือว่าจังได๋เป็นมาแต่นานแล้วบ่
เป็นโดนเติมมา
แล้ว
อืม
สิบเอ็ดสิบสองปีแล้ว
อ๋อนานเติบแล้วเนาะ
แต่มันบ่แห้งมันน่าก็แห้ง
อื ม
บางเจ็ดแปดปีนี่แหละแห้ง
ก่อนหน้านั้นบ่ได้แฮงแบบนี้เนาะ
บ่ได้แห้งเลย
โอ้โดยโดยโดย อืม
กินยาเพียงกระสามปอนลงน้ำคลอง
กินลงไปก็สิชื่ออยู่บ่
จ้า
บ่ได้หายบ่ได้หยังบ่ได้หยังเลยเนาะ
บ่ได้หายยังเท่าเก่า
ส่ำ
กินนะตะกี้เดี๋ยวนี้บ่ได้กินแล้วมันก็
ส่ำกินยาซื่อๆบ่
อันนี้บ่ได้กินหยัง
อืมเคยไปหาหมอหาหยังอยู่บ่
อยู่ บ่ได้ไปตรวจก็บ่ได้ไปตรวจบ่ได้ไปอยู่ไปชื่อ
บ่ได้ไปตรวจไปหยังเบิ่งจักเทื่อบ่เสย
ตรวจแล้วน้องที่นี่ มันมีสอนค่ะ
ตรวจได้แต่หึงแต่ที่ใดบ่แล้วไปตรวจ
เรารู้จักในผัว
ดนแล้วมัน
เคยเห็นแบบนี้จะเถื่อเลย
อ
ไปหมอืรู้จักในหมอ
ม คันไปเอ่อไปตรวจไปหยังยังว่าฮู้เนาะ เป็นสิบกว่าปีแล้วเนาะ
จ้า
มันมันเกิดจากหยังก่อนหน้านั้นนะ แต่ก่อนนั้นเจ้าบ่ได้เป็นแบบนี้บ่
บ่บ่ได้เป็นหยัง อยู่ซื่อๆก็สั่นๆสั่นในหน้าเอิกก่อน มาคอมเมนต์ได้มั้ย
อืม เกิดจากอ่ามันเป็นเองว่าเป็นว่าจังไดเนาะ
จักโอ้โหบูสุดเลยนะ
โรคภัยอ่าไข้เจ็บอย่างที่บ่หรือว่า โรคประจำตัวเจ้าบ่
รู้จัก
เนี่ยมันทำให้เส้นเอ็นแบบนี้เนาะ
จักโอ้โห
อืม อืม
มือไอ้พอแล้วโอ้ย
อืม แต่ละมื้อนี่ก็นั่งอยู่นี่เนาะ
นั่งอยู่ในนี่แหละ
นั่งนี่นะ
เจ้าย่างได้อีบ่นี่
ย่าง
ย่างย่าง
ย่างกระจุ้งหันไปหันนั่นหอนน่ะ
อ๋อ
สายเบา
จะซ้ำ
มันโซมโซมไปเนาะ
จมไป
ก็จะซ้ำเลยนะ
อื
ช้ำไปก็ย่างก็บ่ได้ยืนชื่อก็เกาะ
ม โดยโดย
ไม่เท่าครึ่งนี่เอ็นจุดขอดเนี่ยแขนนี่ครึ่ง
เจ้าอันบ่
ครึ่งมันเถื่อมันแห้งลงเจ้าลงครึ่งขึ้นก็บ่ขึ้น
โดยโดย
จูงหลอกหลอกในนี่ก็จูงแต่ละมือก็ชามหอบก็พอแห้งอะไรไม่เท่าจูงก็
อย่างนี้ใช่เนาะ อืม โดยโดยโดย
เท่าเจ็บเอ็นขนอง
เดี๋ยวนะย่างเลย
อืม
ย่างอะไรกันตัวตั้งจุง
เจ็บเอ็นขนอง ประมาณแนนหัวใจครึ่งครึ่งขึ้นก็ยังคด
อื
ย่างไม่ได้
จ่อง
ม
จุงเลยนะ
อายุก็หลายเลยเนาะ
อืม
ว่าเนี่ย เมื่อย
บ่แม่นเมื่อยมดแห้งครึ่งมัน
แห้งเนาะ
แม่นผู้ชายย่อให้ชื่อๆไปโหลดไข่เนาะ อันนี้เท่าเลยเห็น
จังนั้นที่เส้นความสั่นความเส้นครึ่งไว้ก็บ่อยู่บ่แม่นบ่ครึ่ง
โดยโดย โดยโดย
ครึ่งไว้มันก็บ่อยู่มันสั่นยึกยึกยึก
อืม
มันเห็นเอา
โดยโดย
กลางคืนก็นอนก็คันมือได้ชันนั่นตีนนั่นเอาอยู่เคาะกับแป้นเฮือนทึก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  พ่อปนัด
เกิดมาก็บ่เคยหูเคยเห็นแบบนี้จังซี่
อืม อืม
ไม่เท่าผู้ขั้วลูกก็จักที่ขั้วประจำได้บ่จักแหละ ตาก็เห็นหู
อืมคันกินยากินหยังถือก็ยังไข้เนาะกินยาแซปปอนลงแม่น้ำโขงบ่ แซมปอนลงน้ำมันไปเลยเนาะ
จ้า
โอ้โดยโดยมันบ่ดีเนาะของมันน่ะ
สมมุติว่ามีเงินมีคำไปปัวหอบถีบจะบ่ดีบ่เนาะ โอ้เจ็บปัวเอ็นปัวหมดทุก
ก็บ่ได้ไปหาหมอจักเทื่อบ่ตุ
ไปทีเดียวแต่ที่ใดที่ยาเลยแต่
ไปหาหมอบ่
ไปทีเดียว
หมอก็
อยู่
หมอก็จักแนวเฮ็ด
โดยโดย
ไปทีเดียวนั้นไปเทื่อนั้นกวด
อื ม
หมดชั่วโมงชูแจ้ดีเลย กวดหมด บ่ว่าบ่มีพี่ช่างจะหึงแล้วสวนฮานอยหั่น
อืมแต่ตรวจนานๆหึงนะเนาะ
ตรวจจนนานแล้วแต่ก็บ่ได้ล้ำเลยเท่าคู่มืออยู่ซื่อๆ
นานเลย อืม เวลากินข้าวกินน้ำนี่อันตู้เจ้าป้อน
ตอด
เอื้อยบ่
โดย
อืมว่าเรากินบ่ได้เนาะ
มันบ่ฮอดปากมันบ่ฮอดมือแขนนี่กับมือ
ชุกนะ
กินกับมือครึ่งมือเท้าเท้าจะฮอดปาก
ชุกนะ
โดยโดย
อืม
นี่มันอยากหลายแต่มาทางนี้เนี่ยนะ
อืม เราอยากไปทางครัวเนาะ
ลูก ลูกชายเห็นเต็มบ่อยู่ในเฮือนมันอยู่ชุกตกตังชุกตกตังตกตัง
อ๋อคือว่าจังซั่น
เด็กหน่อย มันบ่จักมันยังหายมันบ่หายใช่มันมันชุกมันตกตังตกมันก็ชุกมัน
อ๋อลูกชายเรานี่บ่
ลูกชายนี่ก็ชุกมันก็มันชุกมันตกมัน
อืม
แล้วมันก็จิซักแงกแงกแงกมันสิรอดอันนี้พูดลงตารางพูดแล้วอันนี้เนี่ยมัน
สุ อ๋อสุ สุแม่นะตกเก้าอี้แล้วบ่
จับบ่ได้อีกนะ
อืม
แม่นี่จับบ่ได้คันว่าสมมุติ
โดยโดย
หนีแล้วก็มีผู้อยู่นำป้าผู้เดียวนี่มันป้าบ่ได้ อยู่ตามกรรมตามเวร <coughs> กินข้าวช้ำกันกับคนดี อยู่น้ำข้าว
อืม
กินข้าว
เป็นข้าวกินข้าวต้มบ่
ติแต่บ่มีอาหาร
บ่ตู้ ข้าวต้มข้าวหยังกิน
ข้าวหุง
ข้าวต้มข้าวนึ่งกินน้ำกัน
ข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียวก็กินข้าวเหนียวก็อยากเลยกินข้าวต้มก็กินข้าวหุงก็
อ๋อ
หุงก็กินหุงบ่ได้ขาดมือดอกข้าวหุงตอนนั้นเป็นหลักฐานข้าวหุงแล้วตัวนี้ยากอะไรเลยกินมันเทละปั้น
ข้าวหุงเนาะ โดยโดย อืม
เล็กน้อยนี่ดอกข้าวหนึ่งค่ะ เป็นหลักฐานนี่มันเขาต้มมาแล้ว มือละครึ่งหม้อครึ่งหม้อมือละครึ่งกระแบะ หมด
ก็หน้านั้นได้ มีผัวมีหยังอยู่เนาะเจ้าน่ะเนาะเอ้ย
อืม
มีอยู่บ่
บ่
ต่อหน้าบ่หรือว่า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 จังได
อืมตึงอัน อันลูกเราบ่มาบ่ตุ มีมีเคยมีผัวอยู่เนาะ
ลูก ผ่านมาหันมี
อ๋อ
นี่แหละมันบ่จบบ่งามแล้วก็
จากกันไปจากไผ
จากไปแล้วนะ
อ๋อ
จากไผจากหมู่หมู่จากโตโตจากหมู่ว่าชาติจะไปเว้านี่นี่
โดยโดยบ่จบ
มันบ่จบบ่งามเลยหนีจากกัน
อืมโดยโดยโดย ก่อนเจ้าเป็นอันนี้นั่น เลิกกันแล้วบ่หรือว่าท่านได้เลิก
แต่ก่อนนั้นพุ่นนะ
โดย หรือว่าเจ้าเป็นก่อนว่าเพิ่นเลิกไปนะ หรือว่าว่าเพิ่นเลิกไปก่อนเจ้าเพิ่งมาเป็นน้ำหลัง
บ่ เออเป็นแต่ก่อนพุ่น มันบ่แห้ง
อืมตอนอยู่น้ำกันก็คือเป็นอยู่เนาะ
จ้ะ
อ๋อ
กันก็เป็นหนักบ่แห้งบ่ดี
เป็นบ่แห้งเนาะตุ
พ่อฮู้จักมาแล้วว่าฉันจ้า
อืมโดยโดย
พ่อฮู้ว่าดึกยิ่งว่าฉันเล็กน้อย
โดยโดย
มือฉันว่าฉันเล็กน้อยพ่อฮู้จักเล็กน้อย
อันนี้สั้นแบบนี้ตลอดเลยเนาะตุ
จ้ะ
ฉันแบบนี้แหละบางเทื่อก็พักผ่อนอยู่ก็มีจักน้อยฉัน
อืม บ่ได้นอนได้หยังบ่นั่งแบบนี้บ่
บ่นอน
หมด คืนอันหมดมือมีแต่สิเลยลุกแต่เด็กก็แม่นนั่งเด็กกันแรงบ่ทันได้กินข้าวก็มันอยู่เจ็ดแปดโมงพอแล้วฉันจ้ะ
โดยโดย
บ่ทันได้กินข้าวก็บ่แม่นไปนอนแล้วกินข้าวนั่งอยู่แนวนี้เลย นอนก็นอนบ่ได้บ่ได้นอน มันนอนบ่ได้ แม่เฒ่ายังแม่จะให้นอนนอนเท่าไหร่อยู่
อืม อืมก็คือ มีแต่ไปพังครัวหลายเนาะเอ้ยเนาะ
จ้ะ
อืมเอียงไปแต่พังครัวพี่น้อง
มันเข่งนะนะเอ็นคออันนี้มันเอ็นข้างนี่มันมันมันจองแล้วมันจองมาทางนี้หลายแล้ว
เอ็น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 เต็ง เข่งไปข้างครัวเนาะ มันจอง โดยโดย
บ่อยากแพ้
อื
พวกเขาพวกผมให้ก็บ่อยากอยู่แล้ว
ม
มีแต่ หยิกมาทางนี้
อืมกินข้าวกินน้ำก็แซ่บดีอยู่เนาะอร่อยดีอยู่เนาะ
แซ่บอยู่กินข้าว
เออมีแต่อันสั้นนี่
แซ่บ
แต่มันสั่นมันเศร้าสั่น
แหละเนาะ โดยโดย
หน้าตาเท่าฉันไปเรียกก็ได้เบิ่งหน้าตา
อืมเนาะ
คนเต็มร้อยเป็นคนสิลงกลับลงอันแต่มันเฮ็ดบ่ได้ยังบ่ได้เฮ็ด
แต่ว่าอัน สั้นนี่ชื่อเนาะ
สั่นเส้นเอ็น
ฉันซื่อ
อื
แข็งเอ็นจังเอ็นตึง
ม เป็นตึงนะเนาะ
นอนกลางคืนก็ชุกไป พอจะพลิก
มันตายเลยนะแต่หัวใจยังอยู่ขนาดนั้นอยู่กับมือนี่
ชึก เอาหัวใจชื่อ
โดยโดย
กงจักมันบ่เป็นหยังมีแนวต้องกงจักว่าซั่นซะ
ตายแล้ว ตายใจบ่ขาดนี่นะตาย
แต่เส้นเอ็นมันใส่บ่ได้แล้วมีแต่ชุก
ใจบ่ขาด
นอนขึ้นชุก
อื
ชุกก็นักก็แท้ชุกบ่พลิกนี่ๆของบ่คงบ่พลิกนำจากดีอาศัย
ม โดยโดยโดย
วิ่งได้มันติงบ่ได้มันแข็งกระเดยคือลำไม้
แต่ชุก มันแข็งแข็งหมด
ตึงไปเบิดเนาะ
แข็ง
อืม
คันว่าแขนเงาะจังซี่สิเอาออกจังซี่ก็
อ๋อโดยโดย
แข็งคือไม้คือไม้นี่นี่เฮ็ดได้ได้พอแห้งเพิ่นยังยืดเทื่อเล็กยืดเทื่อน้อยจัง จังได้ยืดไปยืดไปจังได้ยืดไปจังได้ยืดไปหอดหอดหอดหัวหอดหาง
เอ็นเนาะเอ็นตึงเนาะ โดยโดย
เฮ็ดได้ไง นอนขึ้นมันจะพลิกเท่านั้นก็ลุกชุกพลิก
แต่ข้างซ้ายนั่นมันยัง
พลิกเท่านี้ลุก
ยังมาจับได้อยู่เนาะ
เจ็บได้อยู่หักแต่เจ็บ
อืมเจ็บปวดอยู่บ่
เจ็บมาเจ็บในคอแขน
อ๋อเจ็บปวดตามข้อแขนนี่เนาะ
คอแขนเจ็บเส้นนั้นเส้นเขาจองลายนี่มัน ให้ในเส้นกระตุ้น
อืม อืมโดยโดยโดย
บ่เคยเห็นแบบเกิดมาบ่เคยเห็นจักเทื่อ บ่เคยเห็นกับทางนี้มาพอ ทางหลังผ่านมา
อยู่ๆก็เป็นเองเลยบ่เนาะ จักเกิดจากสาเหตุหยังเนาะ
บ่จัก
บ่ฮู้อยู่บ่ตุ
บ่รู้เรื่องหยัง
บ่ได้ฮู้สาเหตุเด้บ่
บ่รู้สาเหตุหยัง
เกิดมาจากใจรู้จักไปท่านหมอถามท่านหมอว่ามียาปัว
บ่แม่นก่อนหน้าเจ้าเคยเอ่อ เอ่อกินยากินหยังบ่ บ่มีบ่
กินยาก็กวดกินยานะ
อืมอย่ามากินยาพิษยาหยังเนาะบ่มีเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
กวดนั่นนะ
บ่ฮู้จักว่าเป็นเกิดจากสาเหตุหยังเนาะ
ที่ท่านเนาะ ฉะนั้นนี่ฉะนั้นยาบ้านเฮาบ่เคย เคยมี
โดยโดยโดย ไปเนาะมีแต่ร่มไปข้างครัวอีกเด้อเนาะ
เจ้า
ลงไปนี่คันว่าแม่เท่านี้นี้แม่นี้ก็เอ้า อันนี้น้องสาวเพิ่นนั่นเอามาอยู่
โดยโดย
น้องสาวมุ้ยผัว ลูกผู้หญิงสามคนบ่ดี ทุกข์ยากคือกันเราเราบ่ได้มีเพียงแล้ว
โดยโดย
เบิ่งกันบ่รอดนะ เอากันบ่รอดอยู่กัน
จะว่าหนึ่งข้าวมะไม่หม้อว่ากินนี่จะว่า
ข้างน้ำบ่หลายนะน้ำจกมันก็ว่าสมควรและไกลแต่ผาว่าข้อมือหนึ่งถุงแต่เขาก็ข้างลง
โดย อืมหุงข้าวว่าไผไม่หม้อดิ
พอลงไปก่อนตารางลงลงไปนี่นี่นี่
มันก็หอมคักแท้นี่เนาะ
ลงไปในโมนี่ เว้นกุนแลนขึ้นมาพงปับโอ้ย
<laughs> ข้าวเจ้าแล้วจะหุงบ่
ข้าวเจ้า
<laughs> โดยโดย
กินหมดกินหมด
อืมมันหอมแล้วจังกินเบิดน่ะ
มันบ่ทันดำปานใด
<laughs> โดยโดย
บ่ทันดำบ่ได้ทำหน่อยกินหลายอยู่กินนะ
<laughs> เฮ้ยเนาะ เขายังไฟไหม้หม้อ
โตกับหัวขวัญกันละบาด หัวขวัญตัวเอง
<laughs>
ทานนะก็ทานก็ทานมนต์เหมือนก่อนใหญ่ดอก
อ่าอ่า โดยโดย
แบบข้าวเดียวน้ำมันใส่ปันนี้และน้ำมันนะมันสูงกับเข่าหั่นนะ
หัวจำทุกข์จำยากแล้ว
โดยโดย
หัวช้ำทุกข์อดบ่ได้หัวช้ำทุกข์จ้ะ
ลูกก็
อืมเนาะเฮ็ดจังใดซะ ข้าว
ลงหน้าลงหลังแล้ว
อืม ข้าวเจ้าอันยังมีอยู่บ่ข้าวเจ้าเจ้านะ
เจ้ายังไปกินอยู่
อืมเพิ่นมีเนาะชวนได้กินแต่ข้าวเจ้าบ่
กินที่ข้าวเจ้าก่อนนะลูกก็
อืม
ร้านบักน้อยนะมันอยากมันก็ตักกินน้ำ
กินแต่ข้าวเจ้าเนาะชวนได้กันเนาะ
กินน้ำ
โอ้
ไงก็ไงหัวก็หัวจัง
ตอนนี้นะอันตอนนี้นะบ่ได้กินยากินหยังเลยบ่ตอนนี้นะเอ้ย
บ่ได้กินกินน้ำมากมาย
ไม่ได้กินแค่อยู่
น้ำต้มหางไหม้บ่
ต้มน้ำหางใหม่
อื
ต้มกินไป
มไข้ขึ้นอยู่บ่กินต้มหางไหม้ดีอยู่บ่
บ่จักไข่นะ
กินไปชื่อบ่
กินหากไม้ธรรมชาติน้ำปลาหกนะ
กินอะไรแล้วนะ
กินไปจืนหากไม้มัน
อืม
จักว่าไข่กินไป
ไข่บุไข่กินไปวัดยากระเพาะกระปิ
กระเพาะก็เป็นกระเพาะนะ
กินไป
โดยโดย
ขอโทษนำทานหมอไทยกับน้ำเตือกันยากไทยนะ
อืม
นะ ลำบากหลาย
โดยโดยโดย
คนวันนี้มันบ่อยากสะดวกสบายดอกเนาะ
อืม
มันอยากเป็นนั่นคน
โอเคเนาะซะเนาะเดี๋ยวเราสิกลับบ้านก็ได้ซะเด้อ อืมโดยโดย อ่ะ อ่ะตู้เจะรับเงินเนาะเดี๋ยวเราสิอ่ามอบเงินให้เจ้าเด้อพอได้อ่าซื้อข้าวซื้อหยังกินเนาะ
เจ้า
อ่าซื้อของอยู่ของกินก็ได้เนาะที่ให้เอื้อยเราเนี่ยเนาะยังอยู่นำกัน
เจ้าเจ้า
อ่าโดยโดยโดย <laughs>
หับก็ได้เพิ่นนี่หับก็ได้
เพิ่นรับได้บ่แม่
หับบ่หับบ่เงินน่ะ
รับได้บ่
เจ้าขอบใจหลายๆเด้ออยู่ดีมี
อ๋อได้อยู่ดอกเนาะอ่าอ่าโดยอ่าเจ้าเจ้าเจ้าอ่า
อ่าสบายดีขอบใจอยู่ดีมีแห้งลูก
อืมอืมโดยโดยโดยอ่าก็เงินนี่ก็
อยู่ดีมีแฮง
เป็นเงินอ่าผู้ใหญ่ใจดีเด้อเพิ่นอยู่พุ่นน่ะ อ่าทางอ่าต่างประเทศพุ่นน่ะเนาะ
จ้า
จ้า
อ่าเพิ่นได้ให้ติดตัวไว้ในกระเป๋าของบ่าวเสียง
ให้
อ่าเวลาสัมภาษณ์นะว่า
ให้เพิ่นได้
อ่าช่วยคนเหลือคนทุกข์คนยากน่ะเนาะ
จ้า
จ้า
อ่าขาดแคลนของกินของอยู่ของใช้
ให้เพิ่นได้ครับ
จ้า
อ่าก็คือเงินเนี่ยเป็นเงินของแม่ดาเนาะ อ่าเพิ่นอยู่เพิ่นในอังกฤษอ่า
จ้า
โดยโดย
ขอให้เพิ่นเพิ่น
ผักขอบบุญขอบคุณเพิ่นเลยเนาะ
เพิ่นผู้นั้นก็ขอให้เพิ่นขอบมุกขอบใจหลายๆแม่เอ้ย
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ลูกผู้ได้รับเงินก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้หายพยาธิโรคาเลยเถิดปลดปล่อยให้เลยเถิด
โดย
ขอบใจหลายๆเด้อแม่เอ้ย
อืม
โดยโดย
อยาก
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ขอขอมาขอบใจหลายๆน้ำพ่อน้ำแม่
โดยโดยโดยเจ้าเจ้า
ผู้ มอบเงิน
อ่า
กับพวกมันก็ขอบใจหลายๆ
ให้ลูก
เจ้าเจ้า
อยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นมันเพิ่นยืน
สาธุเนาะหายไปไปเด้อ
สาธุหลาย
อืมอ่าเฮากลับบ้านก็เด้อซะเด้อ
จ้า จ้าขอบใจหลายๆ
โดยโดยโดยอ่าสบายดี
สบายดีแม่ใหญ่เอ้ย
สวัสดี
โดยโดยโดยอ่าโดยโดย
อยู่ดีมีแห้ง
อืมอ่า อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่เสียงก็ได้ อ่าถามเบิ่งแล้วพี่น้องเนาะพอบ่เสียงก็เห็นแต่ใน อ่าเคสของบ่าวเตียงทองเนี่ยพี่น้องเนาะบ่าวเสียงน่ะผ่านมาพอดีมื้อนี้ก็ได้เข้ามาอัปเดต อีกเทื่อนึงถามความเป็นอยู่ของเราเนี่ยเนาะว่าเราเกิดจากสาเหตุหยังอ่าบ่เสียงน่ะถามว่าเราบ่ฮู้พี่น้องเลยว่าจากเกิดจากสาเหตุหยังเนาะแต่ว่าบ่าวเตียงทองเฮาได้ถ่ายทำไปแล้วอ่ะพอ อ่ารายละเอียดอาจจะชัดเจนกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะเนาะแต่ว่าบ่เสียงสัมภาษณ์น่ะมื้อนี้น่ะเพิ่นว่า อ่าบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้จะเกิดจากสาเหตุหยังเป็นมาเวลานานมาเกือบสิบกว่าปีเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ามันเราก็อยู่แม่เราเนี่ยซึ่งอายุก็หลายเลยพี่น้องเจ็ดสิบกว่าเลย อ่าดูแลลูกแล้วเนาะลูกแล้วก็สี่สิบอ่าสิบสี่สิบปลายๆเนี่ยพี่น้องสี่สิบสองเนาะประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็ ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าหนักอยู่ครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะพอเสียงก็สิได้อาลาพี่และน้องไปอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก่อนอื่นก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ได้ อ่า ฝากเงินนะว่าให้บ่เสียงได้ติดตัวไว้อ่าเวลาไปสัมภาษณ์หรือว่ามอบเงิน อ่าให้แต่ละครอบครัวนะเนาะพี่น้องเนาะอ่าวันนี้ก็ บ่เสียงก็มอบให้เพิ่นก็จำนวนก็สามสิบพันกีบเนาะพี่น้องเนาะก็คือ ก็คืออ่าเป็นเงินของแม่ดาเนาะที่อยู่อังกฤษพุ่นแหละ ก็ขอให้แม่อายุดีมีแห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข่ยาให้มีเนาะสุขกายได้สบายใจ ก็โอเคเนาะพี่น้องนะพอเสียงก็สิได้ได้พี่และน้องกันไปกันเบิดสุขุสู่คนนะพี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องคือเก่าพี่น้องเนาะ ที่เข้ามากดติดตามและให้กำลังใจอาบ่าวเสียงโดยมาตลอดพี่น้องอ่าบ่ว่าไม่หรือเก่าตั้งแต่ต้นจนจบพุ่นน่ะเนาะ โอเคพี่น้องว่าเสียงจะได้เดินทางกลับบ้านไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาเจออ่าในคลิปหน้าของบ่าวเสียง ต่อไปนะพี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อ่าภายในและต่างประเทศกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสบายดี